ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา test Goblin Roar 500 กับกล่อง Nexus นะฮะ กับวิทยุ TX16S นะครับ อธิบายคร่าวๆก่อน อันนี้เป็นสวิตช์ตัดมอเตอร์นะครับ สวิตช์โฮสวิตช์ตัดมอเตอร์อยู่นี่นะครับ idle อยู่นี่ นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้ก็คือ สวิตช์เลือกโหมดการบิน อันนี้บินแบบธรรมดา normal นะครับ อันนี้ horizon horizon นี้คือช่วยกันด้วย ช่วยกันเหมือนโหมด 3 แกน แต่ถ้าโยกสุดตีลังกาได้ นะครับ เวลาตีลังกาไป invert ก็ช่วยกันเหมือนกัน นะครับ คือมีโหมด คล้ายๆโหมด 6 แกน แต่ว่าตีลังกาได้ ช่วยกันทั้ง normal ทั้ง invert นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น โหมด 6 แกน hovering เดินทางในโหมด normal อย่างเดียว ตีลังกาไม่ได้ ไม่ตีลังกา ปล่อย stick ก็เด้งกลับ เหมือนกันกับโหมดนี้ เหมือนกันกับ horizon นะครับ แต่ว่า horizon นี้ โยกสุดยังตีลังกาได้นะครับ ยังพลิกไปพลิกมาได้ แต่ว่าต้องโยกโยกเยอะนะครับ แล้วก็สวิตช์นี้อีกนะครับ สวิตช์นี้เป็นสวิตช์ rescue นะครับ เวลา hop hop อยู่หรือว่าบิน 3D หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดหลงนะครับผลักสวิตช์ rescue เนี่ยฮอ จะดีดตัวขึ้นไปประมาณ 10 เมตร ให้เรามีเวลาเตรียมตัวนะครับ ให้มีเวลาเราแก้ หลังจากนั้นเราก็รับเองนะครับ หลังจากมันดีดตัวขึ้นไป เราก็ยังเล่นรับเองผลักสวิตช์กลับออกไป แล้วเราก็ยังทำได้ทำซ้ำได้ อันนี้ก็สำหรับการฝึกเริ่มตั้งแต่เดินทางหรือว่าอะไรต่างๆ ถ้าหลงเนี่ย ดีดให้ทันนะครับ ช่วย save ได้ อ้าว เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดู เวลาจะขึ้นนะครับ แนะนำให้ขึ้นในโหมด normal นะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นใน โหมด stabilize นะครับ คือทั้งสองโหมดเนี่ยดูเหมือนฮอจะเป๋ๆอันตรายนะครับ เพราะแนะนำให้ขึ้นในโหมด normal นะครับ เวลาจะขึ้นนะครับ ก็เลื่อน stick ไปอยู่ตรงกลาง แล้วก็ผลักสวิตช์ออกไป ก็เหมือนการบินทั่วไป แต่ฮอบินง่ายครับ เมื่อวานผมลองแล้วบินง่ายมาก นะครับ อันนี้ก็คือโหมดการบินทั่วไป นะครับ ก็อันนี้คือไหลก็ไหลไปเลยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรช่วย นะครับ แต่ เดี๋ยวเรามาลอง โหมด Stabilize ดูนะครับ เนี่ยโหมด stabilize นะครับ เห็นว่าพอผมปล่อย stick ปุ๊บเนี่ยฮอจะเด้งกลับเลย นะครับ แต่ไม่ได้นิ่ง100%เหมือน GPS นะครับ แต่ก็คืออยู่ได้อะ ปล่อยเนี่ยยังไงก็มันก็คืน นะครับ เนี่ย มันไม่ได้ซ้ำนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดที่เราบินเองเนี่ย มันทิ่มไปเลย นะครับ อ่ะลองดูโหมด rescue นะครับ อันนี้เขาลอยของเขาอยู่นะครับ ผมผลักมือ rescue เห็นนะครับ มันจะดีดยกฮอขึ้นไป หลังจากนั้นเราก็รับเองเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นการ safety นะฮะในกรณีเราหลงเราอะไร หรือว่าเราฮอทำท่าจะตกเนี่ย เราผลัก rescue เลย นะ เวลาจะลงจะขึ้นจะลงผลักกลับเป็น normal นะครับ แนะนำ ว่าเป็น normal นะ คือถ้าเป็น ผมลองดู ตอนขึ้นตอนลงเนี่ย ถ้าอยู่ในโหมด stabilize นี่มันมีโอกาสที่มันจะคว่ำ ก็เหมือนทั่วไปง่ายๆครับ แค่นี้